สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะในรายการคุ้ยข่าวบันเทิงค่ะ
ค่ะ
มาอยู่กับเบลแล้วก็พี่แอร์นั่นน่ะสิจะตอบให้หมดเลยไม่ให้พี่พูดอะไรเลย
ใช่แล้ว แอร์ค่ะถูกต้อง ดีค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะ คุ้ยข่าววันนี้ค่ะ ก็ยังมีเรื่องราวของดาราในแวดวงบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้อีกเช่นเคยค่ะ
ถูกต้อง มาเริ่มกันเลยนะคะ กับงานแรกงานนี้เลยค่ะเพียวคอฟฟี่นั่นเองเขาบอกว่าเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ของเรานั่นเองกับงานนี้เลย ใบเตยอาสยามเขาบอกว่าแซ่บมากนะคะ
อืม
ภาพบรรยากาศเนี่ยแซ่บจริง
ค่ะ
ๆ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เจอตัวใบเตยทั้งทีก็เลยถามถึงข่าวคราวว่าค่าตัวงานนี้เนี่ยมีค่าถึง 10 ล้านบาทเลย
โอ้โห
จริงหรือเปล่ารวมไปถึงว่าเกิดเหมือนกับว่าเกิดประเด็นขึ้นมากับอดีตนายกของเรา
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
มีประเด็นออกมาว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ตอบข่าวนั้นไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง มีผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปให้ใบเตยเขาตอบกันค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์ไปวันนั้น ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ขอตอบได้แค่ ก็ยังมีกำลังใจที่ดีเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ใบเตยพูดได้แค่นี้จริงๆ ต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ใบเตยจะเปิดแถลงข่าวค่ะ บ่ายโมงที่RS Hall ค่ะ
หลายหลายคนมองว่า
ณวันนี้หายแล้วค่ะ
หลายหลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมมันเรื่องใหญ่ถึง อ่า
ขอตอบพรุ่งนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราที่จะแถลงอยู่แล้ว หรือว่าทางผู้ใหญ่บอก
ตั้งใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทั้งเราและผู้ใหญ่ตั้งใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงใบเตยขอตอบพรุ่งนี้นะคะ
ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะ หลังจากวันนั้นเราได้
ยังค่ะยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีเดียวรวดเลยค่ะพรุ่งนี้หมดเลย
บ่ายโมง
พรุ่งนี้จะเคลียร์ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องค่ะ
พรุ่งนี้นี่
ขอบคุณค่ะคุณพี่ อ๋อค่ะพี่แมนค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะตามภาษาผู้ชายไม่มีอะไรค่ะยังเหมือนเดิม ไม่ค่ะเหมือนเดิมแค่ต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
โอเคโอเค
ค่ะ
จะมีผู้ใหญ่มาแถลง
พรุ่งนี้มีใครแถลงบ้าง
เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งงานกันดีกว่ากับภาพบรรยากาศงานเปิดตัวคอลเลกชันอัศวะ
ค่ะ
for ไคร่านั่นเองมนต์เสน่ห์แห่งบราตามแบบฉบับมหานครแฟชั่นค่ะทางไคร่าแบรนด์ชุดชั้นนำด้านชุดชั้นในแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ร่วมกับพลพัฒน์อัศวประภาดีไซเนอร์ชื่อดังของอัศวะค่ะด้วยการรวมกัน สร้างสรรค์ชุดชั้นในแฟชั่นในคอลเลกชันอัศวะ for ไคร่านั่นเอง โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหานครแฟชั่นที่น่าหลงใหลทั้ง 4 ประเทศด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปารีสโตเกียวนิวยอร์กแล้วก็ลอนดอนที่เรียกได้ว่าเป็นการสะท้อนบุคลิก
อือฮึ
ของผู้หญิงในสมัยนี้นั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ก็มีดาราแล้วก็เหล่าเซเลบริตี้เนี่ยมาร่วมงานมากมาย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นวิริฒิพาพี่แป้งออนจิราค่ะ ก้อยรัชวินหน่อยบุษกรออแกนราศีวัชราพลเมฆแล้วก็รวมไปถึงเซเลบริตี้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ เจอตัวสาวก้อยรัชวินค่ะ ก็มีประเด็นให้ต้องเคลียร์อีกแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดมันมีข่าวมาว่าสาวก้อยเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าหนุ่มตูนบอดี้สแลมเนี่ยไม่ใช่เจ้าบ่าวในอนาคต
จ้า อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะรวมไปถึงที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปดูเรื่องฤกษ์แต่งงานบ้างไหมแล้วก็จะมีข่าวดีบ้างไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ย อยากรู้ก็คือหลายๆคนก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมถึงพูดอย่างนี้ถูกไหมใช่เดี๋ยวเราไปฟังเขาเคลียร์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ที่ก้อยบอกว่าพี่ตูนไม่ใช่เจ้าบ่าวในอนาคตยังไงคะก้อย
เอ้ยไม่ใช่
ข่าวออกมาแบบนั้น
อ๋ออันนี้ก็ไม่ทราบค่ะแต่ว่าไม่มีการไปดูฤกษ์ดูยามที่ไหนแน่นอนยังไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีพูดแบบว่าไม่ใช่เจ้าบ่าวในอนาคตแน่นอน
ไม่เคยพูดนะคะคือก็ ถ้าไม่น่าจะพูดอะไรแบบนั้นนะคะคือเพราะว่าก็ไม่เคยฟันธงอะไรเลยก็ไม่เคยบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะบอกได้มันเป็นเรื่องของอนาคตดังนั้นก็จะพูดอะไรที่มันแบบกลางที่สุดแล้วก็ ทุกครั้งที่ตอบก็จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับก้อยอนาคตเป็นยังไงก็ถึงเวลาแล้วมันก็จะให้คำตอบเราเอง
เคยควงกันไปดูดวงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการทำบุญอะไรมากกว่าแต่ว่าพวกดูดวงอะไรอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เคย
จะเห็นไหมคะ plan แต่งงานปีหน้า พี่ตูนมีเปรยๆหรือยังคะพี่ก้อย
ถามจนเริ่มแบบเอ๊ะหรือว่าฉันต้องกลับไปแต่งงานเนี่ย <laughs> เริ่มแบบเอ๊ะยังค่ะยังไม่มียังแน่นอนค่ะก็อีกสักพักหนึ่งทำงานของตัวเองก่อนแล้วก็พี่ตูนก็ ต้องทำอัลบั้มใหม่อีกสักพักหนึ่งเลยค่ะ
อันนี้คบกันมาได้กี่ปีแล้ว
ค่ะสาวก้อยเธอก็บอกจริงเหรอแล้วก็ขำนะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่เคยพูดเลยแล้วก็ไม่เคยที่จะพูดอะไรแบบนั้นด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามพูดเนี่ยให้เป็นกลางมากที่สุดค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยจะพูดเสมอว่าปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุดอนาคตจะเป็นยังไงถึงเวลาเนี่ยคนเราเนี่ยก็ต้องรู้คำตอบเองนั่นเองค่ะส่วนมีไปดูฤกษ์แต่งงานอะไรบ้างไหมเขาบอกว่าไม่เคยเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการทำบุญไหว้พระมากกว่าแล้วก็เรื่องแต่งงานเนี่ยคงยังไม่มีแน่นอนขอทำงานก่อนดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อืม เอออ่ะจบไปสำหรับสาวก้อยรัชวินมาต่อกันเลยนะคะสำหรับพี่แป้งออนจิรานั่นเองเจอตัวพี่แป้งทั้งทีเนี่ยก็เลยสัมภาษณ์หน่อยละกันว่าแต่งงานกันมาได้สักพักแล้วเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีเราได้ข่าวมาว่านะคะผู้ใหญ่เนี่ยก็เร่งๆมาแล้วรวมไปถึงประเด็นที่ว่าจะมี
ชัดเจนไป
plan ควงผู้กองต้อมเนี่ยไปสวีทกันที่ไหนหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ประเด็นนี้กันเลยค่ะ
ก็เร่งเรื่อยๆค่ะอืม
แต่ก่อนเหมือนมีข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งแฟนเหมือนอยากให้มีตอนนี้แบบเพลาๆไว้ไหมคะหรือว่ายังเร่งอยู่
ก็ไม่ได้เร่งอะค่ะแต่ก็รู้ว่าเขาอยากให้มีแต่ว่าก็เอาตาม เดี๋ยวรอให้มันพร้อมๆกว่านี้ก่อนดีกว่า
มีกลับมาพูดอีกไหมคะรอบนี้
ก็ ก็มีบ้างพอดีว่าน้องสาวแฟนเพิ่งคลอดลูกอย่างเงี้ยแม่สามีก็เลยพูดเฉยๆว่าอ้าวเมื่อไหร่จะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติอ่ะ
เห็นเราอินกับมาโยคะเล่นโยคะอันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมใน่การมีลูกหรือเปล่า
ไม ไม่ค่ะตอนนี้บ้าค่ะบ้าพลัง
เห็นพี่แป้งลงรูปแบบไปอุ้มหลานมาแล้วด้วยใช่ไหมแบบ
ใช่
เกิดแบบกระตุ้นบ้างไหมคะ
ไม่เลี้ยงหลานก่อน
เราเห็นเขาเลี้ยงหลานแล้วเราแบบติดใจมั้ยเราแบบอยากจะมี
เรา ไม่ค่ะเราเห็นน้องสาวแฟนเราแบบคลอดแล้วแบบผ่าคลอดแล้วอุ้มลูกคือมันดูแบบ มันดูเหนื่อยอะแล้วดูน่ากลัวเลยแบบรอรอเดี๋ยวค่อยขอดูคนอื่นมีก่อนว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถามบ่อยๆอย่างนี้เรารู้สึกกดดันอะไรไหมคะ
ไม่อะค่ะเฉย
ทางพี่ต้อมมี request บ้างไหมพี่แป้ง
ๆเขาก็เห็นหลานเขาก็แบบอยากมีแล้วอยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นปกติอะเนาะเราก็แบบ ยังอะเลี้ยงหลานก่อนนะ
ตอบพี่เขาไปว่าไงคะ
อะไรนะคะ
เขาบอกว่าอยากมีตอบพี่เขาไปว่าไง
เลี้ยงหลานไปก่อนนะ
แล้วเราจะพร้อมเมื่อไหร่
ก็ รอ30ก่อนค่ะ
แล้วยังติดขัดในเรื่องของอะไรอะคะ
ก็รู้สึกว่ามันคือเคยคิดไว้ท่านมีลูกอยากมีลูกหลัง30อ่ะก็เลยยังคิดว่าแบบ ยังไม่ถึงวัยแค่นั้นแหละ
แป้งเดี๋ยวช่วงนี้มีแบบคิวจะไปสวีทต่างประเทศอย่างงี้มั้งไหม
อาจจะไปเที่ยวคนเดียวเพราะว่าเขาติดงานตอนนี้เขาอยู่กองปราบเขาก็นะเขาก็เหมือนเขากำลังอินกับงานอ่ะตอนนั้นชวนไปฮ่องกงแล้วคือเหมือนเขาทำคดีอะไรค้างอยู่แล้วเขาก็บ่นว่าดูซิว่าแบบเขาปิดคดีกันวันที่เขาไปพอดีเราก็เลยแบบเอออยากให้เขาทำงานไปละกันไม่อยากชวนเที่ยวเดี๋ยวจะแบบ
จะไปไหน
เสียงาน
อย่างนี้เรามีน้อยใจบ้างไหมพี่แป้งแบบอยากไปแล้วเขาไม่ไป
ไม่ค่ะก็ถ้าเขาไม่ไปเราก็ไปเอง
เออ
เออ
ไปไหนเอ่ยแป้งมีคิวจะไปไหน
ก็กำลังดูอยู่ว่าจะไปออสเตรีย
คนเดียวเลย
ไปกับพี่นุชค่ะนุสบา สองคน <laughs> ฮันนีมูนสองคน
ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าแต่งงานมาสักพักแล้ว
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมีลูกสักทีพี่แป้งของเราเนี่ยก็บอกว่ายังไม่รีบหรอกเพราะว่าอยากทำงานไปก่อนรวมไปถึงว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็เร่งมาเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าก็โอเคแหละผู้ใหญ่ก็เข้าใจเพราะว่าเราเนี่ยอยากทำงาน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะมี
ค่ะ
plan ควงผู้กองต้อมเนี่ยไปที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าพี่แป้งของเราก็เลยบอกว่าอาจจะไปเที่ยวคนเดียวเพราะว่าผู้กองของเราเนี่ยติดงานติดภารกิจก็อาจจะไปไม่ได้แน่นอนเลยนะจ๊ะอ่ะหมด
และในเบรกนี้ค่ะเราก็มีข่าวคราวที่เอามาอัปเดตกันแค่นี้นั่นเองแต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้เบรกหน้าเนี่ยยังจัดเต็มอีกแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เต็ม จ้ะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบเดินหน้าผ่ากฎหมายขายตรง ยกเครื่องรื้อระบบตัวแทน บริษัทประกันปรับแผนเล่นพอร์ตรับกฎหมายใหม่ คลังไฟเขียวขยายเพดานลงทุนหุ้นดีเดย์กันยานี้ ไอยรา 18 เดือนระเบิดความแรงแจ๋ว สร้างขุนพลทั่วภูมิภาคตอกย้ำธุรกิจดาวรุ่ง จับตาสินค้าเซ็กขายตรง ร้อนระอุลุกเป็นไฟหลายค่ายโดดชิงแชร์ ตุรกีพุ่งเป้าเล็งผนึกไทยใช้ฐานลงทุน ขยายตลาด SME เปิดประตูรับ AEC ศึกทีวีดิจิตอลประกาศสงครามเต็มรูปแบบ 4 ค่ายดังโหมโรงบุกตลาดทดลองสัญญาณ เฟอร์ฟูเซเรบอสใส่เกียร์ม้าควบไม่ยั้ง หลังตลาดอาหารเสริมความงามโตเกินพิกัด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0856668347 084-099-9347
ใช่ไม่เคยเลย
บอกว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในบรรดาพรีเซนเตอร์
อย่าไปอยู่กับเขาเลย
ระหว่างพี่อ้ำกับพี่แอมก็คือเป็นแฟนกันว่าคุยอยู่แล้วกันค่ะ
คืนดีกับแฟนสาวนออะไรอย่างนี้ว่าไปยืนคอเคลียร์กับสาว
ไม่มีทางแน่นอนไม่มีทางแน่นอน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ INTV Star ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะแค่วันละ2แคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วสนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347 ค่ะก็กลับเข้าสู่ในเบรกที่ 2 แล้วเนาะพี่แอนเนาะแล้วก็ในเบรกนี้ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เราก็ยังมีข่าวคราวเนี่ยอย่างที่บอกไปจัดเต็มจัดแน่นอีกเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
แต่ว่างานแรกค่ะ เราขอเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศงาน ฉลองครบรอบ 1 ปี ภายใต้คอนเซ็ปต์ Solidista นั่นเองในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขายังได้ถือการเปิดตัวหนังสือในรูปโฉมใหม่ที่มีชื่อว่า Solid Om นั่นเองค่ะซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่น
อืม
แล้วก็การออกกำลังกายสำหรับหนุ่มยุคใหม่ในปัจจุบันค่ะพร้อมกับการเปิดตัว
ค่ะ
Solid Om Application นั่นเองเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาเพิ่มความสนุกแล้วก็อรรถรสในการอ่านแล้วก็ภายในงานนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่ายังได้ 2 ดาราหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มตาวริศแล้วก็หนุ่มกอบอนุวัฒน์เนี่ยมาร่วมเดินแบบค่ะก็แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีนายแบบชั้นนำเนี่ยโหเรียกว่าหุ่นนี้ล่ำบึกกันเลยทีเดียวกว่า
แหม่
30 คนเนี่ยมาร่วมเดินแบบโชว์ซิกแพคนี่แบบโอ้โหเรียกว่าดูแล้ว
เออ ฟินเลย
ฟินเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ จากสาวแก้มเดอะสตาร์อีกด้วยค่ะ
อืม
เจอตัวหนุ่มตาทั้งทีค่ะ ก็เลยต้องขอถามเลยค่ะ มาร่วมงานเปิดตัววันนี้แล้วเนี่ย จะมีโอกาสได้เห็นหนุ่มตาเนี่ยขึ้นปก Solid Om ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึง
อืม
เป็นยังไงบ้างที่เรียกได้ว่าเพศที่3เนี่ยโหวตให้หนุ่มตาเนี่ยเป็นหนุ่มอันดับต้นๆ
อือหือ อ๋อ
แล้วก็มาร่วมงานเขาด้วยนะรวมไปถึง
เออ
feedback ต้นรักริมรั้วกับบทของปราณเนี่ยดีมากๆเลยหนุ่มตาได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่จตุจักรแล้วก็ความรักกับสาวนอกวงการเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราไปฟังค่ะ
ค่ะ อืม
ก็พี่ก็ติดต่อมาจะให้ถ่ายด้วยแหละ แล้วเพิ่นยังรอจังหวะดีๆ แต่ ก็จ